สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 6 วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องการปลูกจิตสำนึกการหวงแหนป่าไม้นะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญของป่าไม้นะครับ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆนะครับ เพราะป่าไม้มีประโยชน์ทั้งเป็นแหล่งวัตถุดิบของปัจจัย 4 คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรคของมนุษย์ และยังช่วยรักษาความสมดุลของสิ่งแวดล้อมได้ครับ ปัจจุบันป่าไม้ถูกทำลายลงไปมาก จึงส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่น สัตว์ป่า ดิน น้ำ อากาศ เมื่อป่าไม้ถูกทำลาย จะส่งผลกระทบต่อดินและแหล่งน้ำด้วย เพราะเมื่อเผาป่าหรือถางป่าไปแล้ว พื้นดินจะโล่งเพราะขาดพืชปกคลุม เพราะเมื่อฝนตกลงมา ฝนก็ชะล้างหน้าดิน ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ไป นอกจากนั้นเมื่อขาดต้นไม้คอยดูดซับน้ำไว้ น้ำก็จะไหลท่วมบ้านเรือน และที่ลุ่มในฤดูน้ำหลาก พอถึงฤดูแล้ง ก็ไม่มีน้ำคอยดูดซึมหล่อเลี้ยงต้นน้ำลำธาร ทำให้มีน้ำน้อยและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม เช่น การขาดแคลนน้ำในชลประทานทำให้ทำนาไม่ได้ และขาดน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ เพราะเหตุนี้กลุ่มของพวกเราจึงอยากจะนำเสนอการปลูกจิตสำนึกให้รักษาและหวงแหนป่าไม้ กลุ่มของพวกเราจะนำเสนออย่างไรนั้น เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เฮ็ดหยังกันวะ เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
เฮ้ย ใครมาวะ
เฮ้ยใครอะ
เจ้าเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ ตัดต้นไม้น่ะมันบ่ดีเด้ มันทำลายสิ่งแวดล้อมเด้นั่นน่ะ
ห่วย สถานการณ์โควิดแบบนี้แหมเศรษฐกิจมันย่ำแย่ ต้องหาตัดต้นไม้ตัวบ่มีเงินใช้แหมบ่เข้าใจเลยคนเฮานี่
เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้าตัดต้นไม้นี่มันบ่ดี มันทำลายป่าไม้เด้ ถ้าเกิดว่าหมู่เจ้าตัดต้นไม้หลายๆต้นนี่ เจ้าสิเอาอากาศใดหายใจถ้ามันบ่มีป่าไม้อะสัตว์ป่าสิอยู่จั่งใดหมู่เฮานี่ เวลาหมู่เฮานี่สิไปหาอาหารกินจั่งใดนี่คันมันบ่มีป่าไม้นี่
เอาได้ดีเฮา
ไปหาเฮ็ดอย่างอื่นบ่เรา
เฮ็ดหยังดีล่ะ
ตัดต้นไม้นี่มันผลเสียหลาย
เฮ็ดหยังดีล่ะ
ไปหาเฮ็ดงานที่มันสุจริตแล้วก็บ่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดีบ่เรา
ไปไปติล่ะเราซั้น
ปะเรา
การตัดไม้ทำลายป่านั้นทำให้เกิดผลเสียที่ตามมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝนที่ไม่ตกตามฤดูกาล เมื่อฝนตกหนักก็อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้พืชผลทางการเกษตรและบ้านเรือนเสียหาย รวมทั้งผลกระทบต่างๆ และระบบนิเวศ ดังนั้น กลุ่มของพวกเราจึงนำเสนอเรื่องราวให้ทุกคนได้ตระหนักถึงผลที่จะตามมาครับ
เฮ้ยนาย นี่มันขยะนายหรือเปล่า
ใช่ทำไมเหรอ
ทำไมไม่เอาไปทิ้งขยะดีล่ะรู้ไหมมันส่งผลเสียต่อทัศนียภาพของธรรมชาติ
เอ๊ะมันมีผลเสียขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งก็ได้
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตัวอย่างที่เรานำเสนอไปข้างต้น เรานำการปกป้องและชักชวนคนอื่นมารักษาป่าไม้อยู่กับเราไปนานๆ พอทราบไหมคะว่าทำไมเราจึงต้องอนุรักษ์ป่าไม้คะ
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่ทราบนะคะ เราจะเล่าให้ฟังเป็นพอสังเขปนะคะว่า การที่ทรัพยากรธรรมชาติลดลงไปจะส่งผลเสียในหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านเศรษฐกิจนะคะ ไม่มีการเคลื่อนที่ แล้วก็ขาดแคลนอาหาร ขาดการนำพืชพันธุ์มาเป็นอาหาร หรือสัตว์ป่าล้มตายกันหมดค่ะ ดังนั้น เราจึงต้องควรรักษาป่าไม้ แล้วก็ รักษาธรรมชาติค่ะ
ค่ะ และเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการหวงแหนและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้อยู่กับเราไปนานๆ พวกเราขอนำคำพูดของประธานมูลนิธิห้วยขาแข้งค่ะว่า การดูแลรักษาป่าไม้นั้นถือเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวในทุกโอกาสเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ป่าไม้เป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตคงความอุดมสมบูรณ์ และมีประโยชน์แก่ส่วนรวม ต่อไปตราบนานเท่านานค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ